วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาติวเงื่อนไขสัญลักษณ์เป็น อี พี ที่สามเนาะ จริงๆครูติวนักเรียนมาเยอะแล้วล่ะ หลายๆคนน่าจะเคยติดตามครูเนาะ แต่ว่าอันนี้ครูติวในลักษณะของการอัปเดตล่าสุดครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนต้องทราบว่าคลิปครูเคยติวนักเรียนมาแล้วเนาะ ซึ่งนั่นก็เป็นคลิปที่ผ่านมาแล้วประมาณ สาม ปี ครูก็ต้องการอัปเดตให้มันง่ายขึ้น ให้มันพูดกระชับยิ่งขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนทุกคน เอาเป็นว่าคลิปที่ครูสอนนักเรียนทั้งหมดมันถูกต้องอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าที่ผ่านมามันผ่านมา สาม ปีแล้วเนาะ ครูก็มาอัปเดตเป็นชุดใหม่บ้างครับ เป็นชุดของปี หกห้า ครูอัดสดๆร้อนๆของปี หกห้า เลย ผ่านไป อี พี หนึ่ง ผ่านไป อี พี สอง ใครยังไม่ดูลองไปดูนะครับ ซีรีส์ของปี หกห้า โอเคนะครับ อันนี้มาเป็นปี หกสาม ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าครูติวถึงเรื่องไหน โอเคนะครับ ใครยังไม่ดูคลิปที่หนึ่ง ไปดูนะครับ คลิปที่หนึ่งเป็นเรื่องของเครื่องหมายและการเปลี่ยนเครื่องหมาย คลิปที่สองเป็นเรื่องของการยุบเครื่องหมาย ถูกไหมครับ ยุบเครื่องหมาย ยุบอย่างไร มาในคลิปที่สามเป็นทีเด็ดของเงื่อนไขสัญลักษณ์ครับ ทฤษฎีหลักการของการ fix ตัวแปรครับ แล้วการ auto หลายๆคนน่าจะติดตามครูน่าจะรู้เนาะ หลักการ auto ที่ครูสอนมันใช้ได้จริง ถูกไหมครับ แต่ว่าเวลานักเรียนเอาไปทำเอง หลายๆครั้งนักเรียนไม่ได้ฟังครูทั้ง สิบเอ็ด คลิปใช่ไหมครับ ก็คิดไปเองว่า เอ้ย ทำไมหนูทำแล้วยังผิดอยู่ ผิดบ้างถูกบ้าง คำตอบคือนักเรียนไม่ได้เช็คไงครับ การจะ fix ตัวแปรนักเรียนต้องทราบว่าถ้าข้อสรุปอะครับ ครูพูดให้ฟังสั้นๆก่อนเนาะ ถ้าตัวแปรกับข้อสรุปมันตรงกันหนึ่งตัว เราจะ auto ได้เลย ถูกไหมครับ แต่ถ้าตัวแปรมันไม่เหมือนกับข้อสรุปสักตัว นักเรียนต้อง fix หนึ่งตัวครับ fix หนึ่งตัวแล้วตามด้วย auto ครูพูดงี้ชัดเจนไหมครับ ดังนั้นการจะ auto ทันทีในกรณีที่หนึ่ง หรือการจะ fix ก่อนแล้วตามด้วย auto ตามหลักการกรณีที่สอง แค่นี้ครับ มันจะทำให้เรียนทำข้อสอบได้ถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครลืมเลือนไปบ้าง หรือใครจับหลักไม่ชัดเจนมาฟังคลิปนี้ของครูนักเรียนจะเข้าใจกระจ่างครับ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สั้นกระชับชัดเจนเข้าใจง่ายครับ ติดตามครูไว้ครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อย่าลืมไปดูเนาะ ครูปูทางมาแล้ว มาถึงคลิปนี้เป็น อี พี ที่สาม ไปดูกันครับ หลักการของการ auto ครับเนี่ย หลักการง่ายๆครับ ถ้าตัวแปรนักเรียน ถ้าตัวแปรเหมือนกับข้อสรุป หนึ่งตัว ถ้ามันเหมือนกันอย่างน้อยหนึ่งตัว ให้นักเรียน auto เลยครับ auto ทันทีครับ โดยไม่ต้องทำอะไร ถ้าตัวแปรกับข้อสรุปมันเหมือนกันเนาะ จะเหมือนกันหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้ แต่ปกติมันเหมือนกันแค่หนึ่งตัวอยู่แล้วล่ะ ไม่งั้นมันก็จะง่ายเกินไปใช่ไหมครับ ถ้าตัวแปรกับข้อสรุปมันเหมือนกันหนึ่งตัว ให้นักเรียนทำการ auto ได้ทันทีก็จะได้คำตอบ นักเรียนนึกไม่ออกว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูตัวอย่างครับ อี เอ็กซ์ example ครับ มาดูตัวอย่างกันนักเรียนจะเห็นภาพชัดเจนครับ อย่าเพิ่งคิดไปก่อนครับ ดูครูสอนให้จบนักเรียนจะเข้าใจเนาะ อ่ะ ดูอันนี้ครับนักเรียน ดูอันนี้เนาะ อันนี้คือโจทย์ป่ะครับเนี่ย ตัวแปรของโจทย์ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ นี่คือตัวแปรใช่ไหม เงื่อนไขสัญลักษณ์นี่คือตัวแปร ครูเขียนหน่อยเนาะ อ่ะ อย่างนี้นะ อันนี้คือตัวแปร ถูกไหมครับ ตัวแปร ตัวแปรจากโจทย์ใช่ไหม ตัวแปรจากเงื่อนไขสัญลักษณ์ อันนี้คือข้อสรุปนี่ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการถามเราว่าจริงไม่จริง อ่ะ นึกง่ายๆ นี่คือโจทย์ใช่ไหม แค่นี้ จากนั้นนักเรียนมองครับ โจทย์ให้มาเป็นอะไรครับ โจทย์ให้มาเป็น สอง เจ กับ G ให้นักเรียนมอง G สิ มี G ยัง มี G แล้ว และอีกตัวหนึ่งเป็น J แต่ไม่ใช่ สอง J ใช่ปะ แต่นักเรียนแอบเห็นแล้ว มันเหมือนกันอยู่แล้วหนึ่งตัวปะ เนี่ย มันซ้ำแล้ว เราเรียกมัน already fix มัน fix ให้เราอยู่แล้วครับ มันง่าย มันเหมือนกันหนึ่งตัวแบบเนี้ย นักเรียนทำการ auto ได้เลย ครูพูดงี้ชัดเจนปะ เหมือนกันเพียงแค่หนึ่งตัวตามที่โจทย์ถาม auto ได้เลย อ่ะ มาดูวิธีทำครับ นักเรียนก็ลอกมาใช่ไหมครับ ลอกมาต้องลอกมาทั้งหมดเนาะ นักเรียนก็ลอก J น้อยกว่า H แล้วก็ H น้อยกว่า J ถูกไหมครับ G น้อยกว่า H แล้วก็ H น้อยกว่า J ถูกไหมครับ จากนั้นโจทย์ให้โฟกัสแค่ G กับ J ก็คือตามโจทย์ใช่ไหม นักเรียนก็ยุบเครื่องหมายจำได้ไหมครับ ก็ดึง G ลงมา แล้วจากนั้นเครื่องหมายน้อยกว่าน้อยกว่าไปทางเดียวกันก็ยุบใช่ไหมครับ ครูสอนไปแล้วเนาะใน อี พี ที่สองก็ยุบกลายเป็นไปทางเดียวกันน้อยกว่า แล้วก็ดึงตัว J ลงมาครับ ครบแล้ว ครูสอนงี้เข้าใจไหม จากนั้นอย่างที่นักเรียนทราบครับ มันเหมือนกันแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ครูขออนุญาตวงเนาะ เนี่ยครับ อ่านี่ดอกจันก็ได้ มันเหมือนกันหนึ่งตัวแล้ว เนี่ยครับ มันเหมือนกันกับโจทย์ใช่ไหม เราเรียกว่ามัน fix แล้ว ถ้ามัน fix แล้วเหมือนกันหนึ่งตัวเนี่ย นักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลย ทำการ auto auto อย่างไร นักเรียนก็มอง มี G แล้วใช่ไหม ผ่าน G ไป มี G แล้ว ต่อไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่ J แต่มันเป็น สอง J นักเรียนก็ไปมองที่เรามีอยู่คือ J ใช่ไหม แต่นักเรียนนึกในใจครับ J ตัวเดียวมันคือ J ไง J ตัวเดียวหรือจะสู้ สอง J นักเรียนลองวาง สอง J ไปใช่ปะ J ตัวเดียวหรือเราจะสู้ สอง J เพราะเรารู้อยู่แก่ใจ J คือมีแค่ J เดียว สอง J มันย่อมมากกว่า J เดียวใช่ไหมครับ ปากอ้าไปทาง สอง J เพราะว่า J มากกว่า สอง J มากกว่า J เดียวเมียแบบนี้ครับเนี่ยเรียก auto ครูสอนง่ายไหมครับเนี่ย หลายๆคนไปคิดไกลเนี่ยครับ ไปฟังอะไรให้มันงงครับ ทั้งๆที่มันเรื่องมันง่าย นี่คือ auto ครับ auto แปลว่าเรารู้อยู่แล้วว่า J อ่ะมันคือตัวเดียว มันย่อมแพ้ สอง J เพราะว่ามีตั้งสองคนนะครับ นักเรียนจินตนาการ J คนเดียวกับฝาแฝดของ J มีสองคนคู่กัน พลังย่อมมากกว่า J เดียวถูกไหม แล้วเวลาหันปากอ้าใช่ไหมครับ ก็คืออ้าไปทางตัวที่มากกว่าไง ก็เสร็จแล้ว ถูกปะ ตอนนี้เรา auto เสร็จแล้วใช่ไหม พอนักเรียน auto เสร็จแล้วเนี่ยครับเรียบร้อย auto เข้ามา คราวนี้นักเรียนก็ยุบเครื่องหมายอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ครูขออนุญาตเลื่อนนะ ยุบเครื่องหมายอีกครั้งหนึ่ง โจทย์ต้องการ J นักเรียนก็ลอก J ถูกไหมครับ โจทย์ต้องการ สอง J นักเรียนก็ดึง สอง J ลงมา ถูกปะแล้วเครื่องหมายน้อยกว่าน้อยกว่ามันไปทางเดียวกันถูกไหมครับ มันไปทางเดียวกันนักเรียนก็ยุบ ยุบเป็นน้อยกว่า เสร็จแล้ว คราวนี้นักเรียนก็ได้ข้อสรุปแล้วใช่ไหมครับ ได้ข้อสรุปว่าอะไรครับ จากตรงนี้เนาะบรรทัดนี้ นักเรียนก็ได้ข้อสรุปว่า J J มันน้อยกว่า สอง J คราวนี้นักเรียนแค่เปรียบเทียบใช่ไหมครับ ปากมันอ้าไปทางใครครับ ดูแค่นี้ไม่ต้องคิดอะไร ปากอ้าไปทาง สอง J แล้วโจทย์ล่ะ โจทย์ก็อ้าไปทาง สอง J เหมือนกัน เห็นไหมอ้าไปทาง สอง J เหมือนกัน ดังนั้นมันสรุปว่า สอง J อ่ะมากกว่า เพราะว่าอ้าไปทาง สอง J ใช่ไหมครับ หลักการปากอ้านักเรียนที่ครูสอนครับ อ้าไปทาง สอง J ก็แสดงว่า J อ่ะ สอง J มากกว่า โจทย์ก็บอกว่า สอง J มากกว่า ดังนั้นโจทย์จึงย้อนไปที่โจทย์ โจทย์จึงบอกว่า true นักเรียนก็เลยตอบข้อนี้ว่าถูกครับ true ครูสอนชัดเจนไหมครับ หลายๆคนไปคิดไกลมากๆเลยเนี่ยดูครูอีกทีนะ ครูเลื่อนครับ เห็นไหม โจทย์มันให้ตัว G มาแล้ว ในเงื่อนไขสัญลักษณ์ก็มีตัว G ถูกไหม ดังนั้นถือว่า fix แล้ว นักเรียนทำตาม auto ได้ทันทีครับ เพราะว่ามันเหมือนกันหนึ่งตัวและ auto ได้เลย เรามี J อยู่ใช่ไหมครับ เรา auto สอง J เข้าไป เพราะว่า สอง J มันมากกว่า J ก็ auto จากนั้นยุบเครื่องหมาย โจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการอะไรครับ โจทย์ต้องการ G กับ สอง J นักเรียนก็ลากลงมาถูกไหมครับ แล้วก็ยุบเครื่องหมายน้อยกว่าไปด้วยกัน ก็ไปทางเดียวกัน ปากก็จะอ้าไปทาง สอง J สอง J ก็มากกว่า G ถูกไหม นักเรียนได้มาตรงนี้ มันอ้าไปทาง สอง J เห็นไหมครับ ก็คือ สอง J มากกว่า โจทย์ก็อ้าไปทาง สอง J ก็คือ สอง J มากกว่า G ดังนั้นโจทย์สรุปมาถูกต้อง เราก็ตอบว่า true มันตรงกันถูกปะเห็นมั้ยนักเรียนดูปากอ้านะ หลายๆคนบอกไม่เหมือนกัน ทั้งคู่เหมือนกันเนาะ ครูสอนไปแล้วเนาะ สอนไปใน อี พี สอง ใครยังไม่ดูอย่าลืมไปดูครับ ไม่ยากเลยนะ อันนี้คือ same นะนักเรียนเหมือนกัน ความหมายเดียวกันนะ ความหมายคือ สอง J มากกว่า G ทั้งคู่เลยครับ อันบนคือ สอง J มากกว่า G อันล่างคือ G น้อยกว่า สอง J ซึ่ง สอง J มากกว่า G เหมือนกัน ก็คืออันเดียวกัน เห็นภาพใช่ไหมครับ หลายๆคนไปคิดลึกเรียนดูปากอ้าครับ มันอ้าไปทาง สอง J อันบนก็อ้าไปทาง สอง J ที่เราคิดก็อ้าไปทาง สอง J สอง J มากกว่า ก็ถูกต้อง เคลียร์ไหมครับเนี่ย เห็นภาพเนาะ เนี่ยครับ fix ตัวแปร คือถ้าโจทย์มัน fix มาแล้วหนึ่งตัวเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมัน auto ทันทีครับ นี่คือหลักการที่เรียกว่า ถ้าตัวแปรเหมือนหนึ่งตัว auto ทันทีครับ ไม่ต้องคิดอะไร ถูกปะอ่ะ มันมีแค่สองกรณีเนี่ยมาดูกรณีที่สอง ตัวแปรไม่เหมือนกับข้อสรุปเลย จากโจทย์นะครับ ไม่เหมือนข้อสรุปเลย นักเรียนต้อง fix หนึ่งตัว fix หนึ่งตัวให้อะไรครับ ให้เหมือน ก็เหมือนข้อเมื่อกี้ครับ เป็นขั้น advance fix หนึ่งตัวให้เหมือนแล้วตามด้วย auto follow by auto ถูกไหมครับ ถ้ามันไม่เหมือนกันเลยนักเรียนทำหนึ่งตัวให้เหมือนไม่ต้องทำสองตัวนะทำหนึ่งตัวให้เหมือนแล้ว auto ทันครูไหมครับ มาดูข้อนี้ตัวอย่าง โจทย์เดิมนะ แต่ไม่เหมือนเดิม นักเรียนสังเกต อันนี้ สอง เอช อันนี้ สาม เอฟ ไปไฮไลท์หน่อย อันนี้ สอง เอฟ อันนี้ H สังเกตครับ H มีสองตัว อันนี้มีแค่ตัวเดียว F อันนี้สองตัว อันนี้มีแค่สามตัว ไม่เหมือนกันเลยใช่ปะนักเรียนสังเกตครับ อันนี้ สอง เอฟ อันนี้ สาม เอฟ ครูขอกากบาทเนาะ ไม่ตรงกัน ไม่มีอะไร fix เลย อันนี้ H อันนี้ สอง เอช ไม่มีอะไรตรงกันเลย แบบนี้ครับ เราเรียกว่า not fix โจทย์ยังไม่ได้ให้ตัวแปรที่คงที่กับเรามา not fix fix ก็คือคงที่แล้ว not fix คือยังไม่คงที่ ถูกไหมครูขอเขียนนี้เป็นข้อสรุปที่สองแล้วกันนะ ข้อสรุปที่หนึ่งมัน fix มาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ fix แล้ว fix G มาให้ ข้อนี้ยังไม่ fix ใครเลย ถูกปะถ้ายังไม่ fix ใครเลย นักเรียนก็แค่ทำการ fix ครับหนึ่งตัว ครูขออนุญาตแบ่งตรงนี้นะ จะได้ไม่เสียพื้นที่ นักเรียนก็ลอกมาเลยครับ ลอกมาก่อน ลอกมาอะไรครับ สอง เอฟ เพราะว่าโจทย์ต้องการ ต้องการ F ใช่ไหม น้อยกว่า สอง เอฟ เท่ากับ G แล้วก็น้อยกว่า H เอามาแค่นี้ใช่ปะแล้วจำที่ครูสอนได้ไหม โจทย์ไม่ได้ต้องการตัว G G มันเครื่องหมายเท่ากับ ครูสอนหลักการยึดครูสอนหลักการยุบเครื่องหมายไปแล้วเนาะ ไปดูใน อี พี สอง นะครับ ใครยังไม่ดู อี พี สอง ย้อนไปดูนะสำคัญมาก โอเคนะครับ ตัด G ทิ้ง พอมันเท่ากันไง เท่ากันก็คือเหมือนกัน ถูกไหมครับ ตัดทิ้งได้ ก็จะเหลือ สอง เอฟ ครับ สอง เอฟ น้อยกว่า H เนี่ยครับ หลาย ๆ ครั้งเราทำผิดเพราะอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ นักเรียนไม่ได้ fix ตัวแปร ณ ตอนนี้ fix ปะยังไม่ fix ใช่ปะมันเป็น สอง เอฟ กับ H นักเรียนทำการ fix หนึ่งตัวแปร เอาอะไรคูณดี ครูเอาสองคูณ สองคูณทั้งสมการใช่ไหมครับสองคูณทั้งทั้งทุกตัวแปรครับสองคูณ สอง เอฟ ได้ สี่ เอฟ ทันไหมครับสองคูณสองได้สี่ เครื่องหมายน้อยกว่าก็ยังเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าสองคูณ h ได้ สอง h เรียบร้อยปะสังเกตณตอนนี้ fix ยัง ครูขอโชว์ครับ ณตอนนี้ fix แล้วเห็นไหม fix หนึ่งตัวแล้ว fix หนึ่งตอนนี้ fix ยัง fix แล้ว สอง เอช เหมือนกัน คราวนี้จบแล้วนะนักเรียนเมื่อ fix ปุ๊บ แสดงว่าต่อไปนักเรียน auto ได้เลยใช่ปะ fix step one ต่อไปตามด้วย auto ดูครูนะ ก็ลอกมาเหมือนเดิม สี่ เอฟ น้อยกว่า สอง เอช โดยที่ สอง เอช เรา fix แล้วเนาะ Fix ให้เหมือนโจทย์แล้ว คราวนี้เราจะทำถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ต่อไปอีกตัวที่ไม่เหมือนคืออะไร สาม เอฟ สาม เอฟ นักเรียน auto ได้เลย เขียนรอไว้ สาม เอฟ F สี่ตัวใช่ป่ะ สี่ F อ่ะ มันต้องชนะ สาม F อยู่แล้วป่ะ ชนะ สี่ F ย่อมชนะ สาม F เอาปากหันไปทาง สี่ F เพราะว่า สี่ F มากกว่าใช่ป่ะ สี่ F ย่อมมากกว่า สาม F ครับ นี่คือสิ่งที่เรา auto เข้ามา เห็นไหมครับ หลักการครูใช้ได้เสมอ ถ้าเรียนตั้งใจฟังครูไม่มีอะไร auto เข้ามา auto คือเรารู้อยู่แก่ใจเนี่ย เรารู้ นักเรียนไม่ต้องคิดอะไรลึก เรารู้อยู่แก่ใจว่า F แค่สามตัวมันแพ้สี่ตัวอยู่แล้ว ก็หันไปทางนั้นใช่ไหม จากนั้นแค่ยุบครับ ขออนุญาตเลื่อนนะครับ แค่ยุบ โจทย์ต้องการ สอง เอช นักเรียนก็ยึด ยึด สอง เอช ลงมาใช่ไหมครับ ดึง สอง เอช ลงมา โจทย์ต้องการ สาม เอฟ นักเรียนก็ดึง สาม เอฟ ลงมา ใช่ไหมครับ เลื่อนนิดนึงนะ จากนั้นนักเรียนเครื่องหมายเห็นไหมครับ น้อยกว่า น้อยกว่าไปทางเดียวกัน นักเรียนก็ยุบครับ ยุบ ยุบกลายเป็นอย่างนี้ ถูกไหม ใครยุบเครื่องหมายไม่เป็นไปดู อี พี สอง ครับ ครูสอนไปแล้วเนาะ ไม่มีอะไรเลย พอเรียนตามครูได้หมดแหละ จากนี้เรียนเห็นไหมครับ ปากมันอ้าไป สอง เอช เราก็ลอกโจทย์มาสักนิดนึง ได้ข้อสรุปแล้ว เราได้ข้อสรุปว่า สอง เราได้ข้อสรุปว่า สาม เอฟ สาม เอฟ มันน้อยกว่า สอง เอช สังเกตไหมครับ ปากมันอ้าไปทาง H แสดงว่า สอง เอช มากกว่า ไฮไลท์นิดนึง สอง เอช มันมากกว่า ถูกปะ แต่โจทย์ เลื่อนโจทย์ให้ดูครับ โจทย์มันบอกอะไรครับ โจทย์มันอ้าไปทาง สาม เอฟ มันอ้าไปทาง F เห็นปะ แต่เราอ้าไปทางอะไร สอง เอช สิ่งที่เราได้ใช่ปะ เราก็ไปย้อนแย้งโจทย์ว่าแน่โจทย์หลอกเรา แสดงว่าโจทย์บอกผิดมา false เพราะว่าโจทย์หันไปทาง สาม เอฟ อ้าปากไปหา สาม เอฟ แสดงว่า สาม เอฟ มากกว่า แต่ที่เราคิดได้คืออ้าไปทาง สอง เอช สอง เอช มากกว่า สอง เอช นั่นเอง ถูกไหมครับ สอง เอช มากกว่า ดังนั้นเราก็บอกว่าเออโจทย์บอกเราผิด แค่นี้ครับเนี่ยหลักการ ทันครูไหมครับ เข้าใจลึกซึ้งเนาะ ย้อนไปอีกทีครับเนี่ยย้อนกลับไปข้อสรุปที่หนึ่งอีกทีหนึ่ง ถ้าตัวแปร fix มาแล้วหนึ่งตัว auto ทันทีครับ ตามที่ครูสอนนี้เนาะ ถ้าตัวแปรยังไม่ fix สักตัว fix ให้ได้หนึ่งตัว เหมือนแค่หนึ่งตัว จากนั้น auto ก็จะตามนี้ครับ เข้าใจเนาะ ครูสอนแบบละเอียดยิบนะครับเนี่ยตามได้นะครับ ต่อมา ใครอยากเห็นข้อสอบจริงครูบอกเลยนะครับครูอัปเดตปีหกห้าใช่ไหมดังนั้นข้อสอบครูจะเป็นข้อสอบใหม่ล่าสุด ครูเอามาจากห้องสอบเฉลยให้ดูอย่างละเอียด ใครยังไม่ดูกพหกสามกพหกสี่เป็นข้อสอบเงื่อนไขสัญลักษณ์นะซึ่งหกห้ายังไม่สอบถูกไหมครับดังนั้นข้อสอบครูใหม่ที่สุดเลยปีหกสามและปีหกสี่ครูเอามาเฉลยให้ดูนักเรียนย้อนไปดูนิดนึงครับครูแปะไว้ใต้ comment ครับไปดูซิว่าข้อสอบของจริงอ่ะมันออกยังไง Fix ตัวแปรทำยังไง auto ทำยังไงเวลาสอบจริงถูกไหมครับครูสอนนักเรียนด้วยทฤษฎีบทครูมีข้อสอบจริงมาให้ดูด้วยดังนั้นมองไปใต้ comment ครับนักเรียนจะเข้าใจทุกอย่างติดตามครูเรื่อยๆครับเนี่ยต่อมาเดี๋ยวคลิปหน้าครับไปเจอหลักการบรรทัดบนบรรทัดล่างเอามาเชื่อมกัน ที่นักเรียนเรียกสะพานนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่สะพานเนี่ยมันก็คือต่อกันเฉยๆเดี๋ยวเจอครูใน อี พี ถัดไปแล้วกันนะครับ อี พี นี้ฝากนักเรียนตั้งใจเรียนคลิปนี้แล้วใครยังไม่เรียนหนึ่ง สองไปเรียนด้วยแล้วไปดูข้อสอบจริงปีหกสาม หกสี่นักเรียนจะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นและมากขึ้นโอเคนะครับไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ